สวัสดีค่ะทุกคน นี่คืออะไร เอ๊ไม่มีอะไรค่ะ แค่อยากจะมาไลฟ์กับทุกคนนะคะ มาอยากขอบคุณ นะคะ จริงๆก็ขอบคุณผ่าน ไอ จี ในฟีดไปแล้วแหละ แต่ว่าก็อยากขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ติดตามละครกระเช้าสีดาค่ะ แล้วก็เรตติ้งคือแบบ แรงทุกช่องทางมาก แล้วก็สูงมากๆนะคะ แล้วก็มีพี่ๆหลายคนก็แบบโทรมา แล้วก็แบบมา ชื่นชมละครกระเช้าสีดานะคะ ก็พวกเรานักแสดงทุกคนคือหายเหนื่อยไปเลยอะพอแบบได้ยินหลายๆคนแบบมาดีใจเออชื่นชมกับละครกระเช้าสีดานะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามชมละครกระเช้าสีดานะคะ แล้วก็ทำให้ละครเนี่ยเรตติ้งขึ้นแบบ สี่จุดเก้าเก้าหนึ่ง เลยนะคะ อาทิตย์หน้ายังไงก็อย่าลืมดูต่อนะคะ ทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะคะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้กินก็ ออกมาออกมาแถวบ้านค่ะ พอดีมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเล่นนะคะ แล้วก็เอ่อมาถ่ายรูปทำงานด้วยค่ะ แต่ว่า มากับน้องนะคะ ก็น้องที่อยู่ในบ้านด้วยกันนั่นแหละเออก็เลยแบบไม่อันตรายอะไรก็มาถ่ายแบบแถวๆบ้าน เป็นแบบคลองประปาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่มีคนนะคะเออก็สนุกดี แล้วก็ใครที่ติดตามละครโหนี่คนดูเยอะมากตั้งห้าร้อยกว่าเนี่ยปกติไลฟ์นะ ไม่เคยถึงร้อย แต่ตั้งแต่ละครกระเช้าสีดามาก็คือแบบคนดูเยอะมากแบบดีใจมากๆแล้วก็ เออแบบขอบคุณทุกคนมากจริงๆเพราะว่ากินก็ คือกินก็อยากให้ละครแบบดังๆปังๆเลยค่ะเพราะว่า ก็อยากได้งานแหละ <laughs> อยากได้งานอยากได้อยากได้ตังค์เอาไปใช้หนี้ <laughs> เอาไปให้แม่ <laughs> โอเคค่ะช่างมันเถอะผ่านไปก็ขอบคุณที่ทุกคนสนับสนุนกินนะคะกินก็จะตั้งใจทำงานให้ดีขึ้นนะคะละครเรื่องนี้กินก็ยังเห็นข้อบกพร่องของตัวเองอยู่ เยอะมากๆนะคะแล้วก็จะพยายามพัฒนาฝีมือของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เนาะแล้วก็เดี๋ยวกินคุยไม่นานแต่อ่านอ่านแบบคอมเมนต์นิดนึง เออเมื่อกี้เจอ เอ๊สวัสดีค่ะพี่อู พี่อูนะคะจากแบรนด์ปัญญานะคะนี่ก็คือแบบทำเสื้อทำชุดให้กินมาตลอดเลยอะไรเงี้ยไม่แม่ค่ะล่วง <laughs> โทรศัพท์ล่วงจ้า โอเคอินกับรำนำมากขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณที่ทุกคนอินกับรำนำแล้วก็ด่ารำนำนะคะคือด่ารำนำได้แต่ว่าอย่าอย่าด่ากินเนาะ <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นแค่การแสดงนะคะ ตัวจริงๆไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะเออแล้วก็ไม่เคยแบบคิดที่จะเป็นแบบนั้นด้วยนะคะ เราแค่เหมือนแบบได้มีโอกาสเล่นอะไรที่ท้าทายเนาะความเป็นนักแสดงอะพอเราทำอาชีพตรงนี้เราก็อยากเล่นอะไรที่แบบชีวิตจริงเราทำไม่ได้ แต่เราสามารถทำในละครได้อยากให้ทุกคนดูพอทุกคนอินกิ๊กรู้สึกว่าเออแบบว่าเราก็ผ่านค่ะผ่านการทดสอบขั้นหนึ่งเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนแบบอินในบทร้ายๆของเราได้เหมือนกันค่ะ นี่มีคนบอกแพรวมา แพรวมาแพรวมาเล่นดีมาก ติดตามละครไลฟ์จริงๆ อยากคุยกับพี่กรีนเฮ้ยไม่เจอกันอ๋อ <laughs> นี่พี่อู๋โอเคเดี๋ยวกินไล่ลงไปก่อน ใครอยู่ข้างๆพี่กรีนคะอ๋อน้องค่ะ <laughs> น้อง น้องก็คือแบบถ่ายรูปให้นะจ๊ะเบื้องหลัง เล่นดีมากค่ะ อินตามพี่แสดงดีมากขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีน้องกินเล่นเก่งมากขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้พี่กินนะคะโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะน่าตบรำนำตบรำนำได้นะคะ แต่อย่าตบกินนะ <laughs> Hi sister I like your movie ค่ะอุ้ยขอบคุณมากค่ะ ลืมเจ้าแก้วผู้น่ารักไปเลยน่ารักมากค่ะ กินเกละครดีมากอินตามเลยขอบคุณนะคะ ถ้ามีเวลาร้องเพลง cover ให้ฟังหน่อยนะคะ ลง YouTube ก็ได้ค่ะ โอ้ถ้ามีเวลาจะจะลองลองทำดูนะคะ ฟังแม่บ้างนะลำ <laughs> รำนำเธอจะไปไหนรำนำสวยมากเลิศมากความคิดดีมาก แพลวชอบรำนำนะคะ ดูแลอินมาก โอ้ย can't wait for next week episode นะคะ ขอบคุณมากค่ะ จริงๆสงสารลำชอบมากสมจริงมากๆ สงสารรำนำเหมือนเขาชอบคุงลือมาก่อนอุ้ยขอบคุณจริงๆคืออ่านไม่ทันมาก ขอบคุณทุกคนมากๆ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  very much ขอบคุณนะคะ โอเคก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ เพราะว่าพฤหัสเอ้ยพุธพฤหัสนี้นะคะ ก็จะสนุกกว่าเดิมค่ะ แล้วก็รำนำก็กำลังจะเพิ่มความ step ความแบบขั้นกว่าไปอีกนะคะ ความเจ้าคิดเจ้าความวางแผนเยอะไปอีก คือตอนนี้ทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมรำนำแบบคิดชั้นเดียว เพราะว่าถ้ามองดูจริงแล้ว character เขาอะเขาเพิ่งเรียนจบแบบมมมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอจบมาปุ๊บเขาก็จะมีความคิดแค่ตรงนี้เหมือนคิดแค่ชั้นเดียวไม่ได้แบบว่า วางแผนแยบยลหรือว่าแบบจะเรียกอะไรอะถ้าเทียบกับคุณน้ำพิงคุณน้ำพิงจะมีการวางแผนที่ฉลาดมากกว่า แต่แต่เอ่อแต่รำนำเนี่ยไม่ค่อยรำนำก็คือจะแบบชั้นเดียวไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวรำนำมันจะมีจุดที่ทำให้เขาอะต้องเปลี่ยนแล้วเขาก็จะนิ่งขึ้นเขาก็จะโตขึ้น อยากให้รออันนั้นนะคะ มากๆค่ะอยากให้ทุกคนดูก็ แล้วก็จริงๆจะบอกว่าที่ละครเรื่องนี้เรตติ้งดีมากเป็นเพราะว่าพี่นุ่นเป็นเพราะว่านักแสดงทุกๆคนนะคะ ที่แบบตั้งใจเลือกออกมาได้ดีมากก็เลยช่วยเสริมกินเข้าไปด้วยค่ะกินก็แบบโชคดีมากที่ได้มีโอกาสมาเล่นละครเรื่องนี้นะคะ อยากจะขอบคุณอีกแล้วอะคือไม่รู้พูดอะไรอยากจะขอบคุณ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 แบบขอบคุณทางค่ายเชนนะคะ ขอบคุณพี่ชอตพี่เอสขอบคุณพี่โอนะคะ ขอบคุณทีมงานกระเช้าสีดาทุกคนแล้วก็ขอบคุณทางช่องวันพี่บอยพี่ป้อนนะคะ ที่ให้โอกาสกินได้มาแบบเออเล่นละครเรื่องนี้ซึ่งแบบเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เล่นแล้วทำให้คนเห็นความสามารถของเราขอบคุณมากจริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ยังไงก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวกินต้องไปแล้ว ฝากขอบคุณทุกคน เอ้ย ฝากขอบคุณฝากทุกคน พูดอะไรเนี่ย ฝากขอบคุณทุกคน ฝากทุกคนดูแล เอ้ย ดูแล ดูแลสุขภาพตัวเอง ใช่ ถูกต้องค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองห่างไกลจากโควิดนะคะ แล้วก็อย่าลืมย้ำค่ะ อย่าลืมดูกระเช้าสีดาพุธพฤหัสนะคะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ตอน สองทุ่มครึ่งค่ะ สองวันนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งเลี่ยง ครึ่งเลี่ยง <laughs> ครึ่งเรื่องแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ รักษาสุขภาพด้วย แล้วก็ อย่าลืม Green Day ของกินด้วยนะคะ ถ้าใครแบบสนใจ Green Day ก็สามารถ เข้าไปติดตามดูข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ ที่เว็บไซต์ของเอ่อที่เว็บไซต์ของ Green Day หรือว่าเข้าไปใน ไอ จี ของ Green Day ก็ได้นะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วย Green Day ด้วยก็ได้นะคะ ให้ขับถ่ายดีๆ แล้วก็ให้สุขภาพดีๆด้วย Green Day ให้ Green Day ดูแลนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ กินพูดไม่หยุดเลย โอเค กินไปแล้ว กินไปก่อนนะคะ กินไปก่อนทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วเจอกันใหม่ เราจะมาไลฟ์ใหม่อีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอ๊ะปิดยังไง